สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ TrueVisions ขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกคู่2 ทุ่มนะครับ สุพรรณบุรีเล่นในบ้านที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณดวลกับตราด FC ครับ วันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณสุรเดชมั่นมิมลและผมอัชพงศ์ศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ สุพรรณ จะมีกี่แต้มในบ้านส่วนตราดจะมีแต้มแรกได้หรือยังนะครับ บอลยาวมาหลุดออกข้างเลยครับเจ้าบ้านชุดสีน้ำเงินกรมท่าบุกจากซ้ายไปขวานะครับเปิดโด่งมา ถือว่าบอลลงเพลินเป็นของตราดนะครับ ถือว่าบอลลูกนี้เปลี่ยนทางโอ้โห 1-0 ครับโอ้หน้าอาซอยเปลี่ยนลูกนี้ทำให้ตราดขึ้นนำก่อนครับ
โอ้โห แม่มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับเกมวันนี้ของโตโยต้าไทยลีกครับ ออกสตาร์ทดีครับวันนี้จากบอลฟรีคิกเลยนะครับวิทยา เปิดข้ามไปแล้วริคาโดซันโตสหม่งชงมาก่อนนะครับ ล็อกเข้าซ้ายโดยมงคล แล้วหม่งแม่เคลียร์ครับลูกนี้ ถ้าเราจากภาพช้าตรงนี้เห็นเลยว่าไม่มีอะไรที่ จะปฏิเสธประตูนี้ได้ครับ1-0ครับ2 นาทีเท่านั้นเองครับที่สุพรรณบุรีสเตเดียมครับ ตราดครับออกนำแล้วและนี่เป็นประตูที่2ของมุสตาฟาอาซาซอยครับ ตัวรุกจาก ทีมชาติอัฟกานิสถานที่ทำประตูได้ซึ่งเกมที่แล้วก็หม่งประตูการท่าเรือนะครับ
ตักลึกมาทางเสาสองโอ้โหเกือบหลอกยิงเหมือนกันครับว่าเกือบตีเสมอได้
บอลมันโค้งเกือบที่จะเข้าเสาไกลเลยแต่ดูจากจังหวะการคอสนี้น่าจะเป้าหมายข้างในกรอบแหละครับ แต่มันลึกมากแต่เกือบจะเป็นดีด้วยครับ
เป็นตราดได้ สถาพรเปิดเร็วมาลูกนี้โอ้เขาไม่ล้ำหน้าสันโตข้างในมารอแล้วเป็นนิ่มๆส่วนสั้นอยู่ในข้ามคานโอ้โหสุรมังแต่ธงขึ้นไปล้ำหน้าก่อนครับ ล้ำหน้าแต่หน้าก่อนนั่นนี่แล้วล่ะครับ <laughs> ธงไปนั่นไปก่อนโอ้แต่สุรมัง โอ้โห
ล้ำหน้าชัดเจนครับ ล้ำอยู่2คนด้วยซ้ำนะครับ จังหวะของนิคาโด
ช้างขาวเจ้าก่อขยับตัวผู้
ซันโตส เรื่องอาการบาดเจ็บหรือเปล่า
มาของสุพรรณฟิลิปเป้ ให้ปานเดชาเขามีช่อง ไม่โดนเบียดออกมาที่วสันต์เบิ้ลโค้งมาสุวัฒน์ทุบออกมาได้ ทุบแล้วมงคลเล่นได้แหละครับผู้เล่นของทางตราดยังลุกไปขึ้นบอลมาเข้าเหลี่ยมของเฟลิปเป้โอ้โห โอ้ไม่เข้ากรอบแล้วครับ
อีกครั้งครับของสุพรรณบุรีโดยเฉพาะฟิลิปเป้ที่มีโอกาสนี่ครับจากบอลทางขวาที่วสันต์เบิ้ลเข้าไปครับสุวัฒน์ออกมาแล้วนี่ครับโอ้โหทนแขนเต็มๆครับ คือขนาดพวก บึกๆอย่างอากิวนาโดยังปิวครับนี่ครับจังหวะกระแทกมา
กสิเดชผ่านได้หนึ่งครับแล้วเปิดมาหาเอลิอันโดรก็ติดสถาพร ดังใหม่ ทีนี้เป็นฟิลิเป้บ้างฟิลิเป้งัดมาเอลิอันโดรเอาลงพื้นแล้วตวัดลูกนี้โอ้โหสุวัฒน์เข้าทางวสันต์มาใหม่มาให้เอเลียนโดไปโหนโอ้โหยังตีเสมอไม่ได้ครับสุพรรณโอ้โห
โอ้จังหวะโหนเนี่ยพอบอลหลุดออกหลังไว้นี่เพื่อน2คนรออยู่ข้างหลังนี่เสียดายเลยบุกที่สุพรรณบุรีใกล้เคียงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับจากคอสมาแล้วโดนดักได้ฟริเป้งัดมาตรงนี้ ชันแลบครับโอ้โหเปลี่ยนทางบอลตรงนี้ของฝั่งทางวิทยามูลวงนะครับดีว่าสุภวัฒน์ศรีโนไทยยังเซฟไว้ได้ครับ ใหญ่อยู่แล้วครับเอเลียนโดพลิกยิงนี่ครับพุ่งไปทางซ้ายแล้วนะครับแต่ว่ายังมีเท้าที่สกัดไว้ได้แล้วนี่จังหวะขึ้นมง
สุรมังแล้วได้ด้วยริโรซันโตสอาร์ริคาโด ดวงกับเดทาโร่ คลองบอลมาเรียกว่าเปิดโอ้โหเดทาโร่เดี๋ยวที่อาเลฟเนี่ยดักได้ทันครับพยายามจะชิมทิ้งไม่ขุดดินก็เดทาโร่ มาใหม่ พรพิชาอาครับพรพิชาทางเสาสองมีอาซัดซอยโอ้โห 2-0 เลยครับ
โอ้โห เหมือนจะไม่ไหวไม่ไหวเลยยังอยู่ในสนามแล้วก็กดประตูที่2ให้กับทีมครับ
ประตูที่ 2 ของช้างขาวเจ้าเกาะในการ counter attack และก็จบสกอร์โดยผู้เล่นหมายเลข
ต้องชมเกมรุกของทาง ตราดครับว่า
7
แม้ว่าจะนำแล้วก็ตามแต่ว่าก็ไม่เพลาเกมเลยนะครับตราดเลยครับดักบอลตรงนี้ครับ
ครับ
ที่ไปเสียบอลกันเอง
อันเดชาใจกับวสันต์ไม่เข้าใจกันนะครับ
ครับ แล้วพรปีชาให้บอลฉลาดมากเลยนะครับมาที่ อาซัสซอยที่ยืนโล่งอยู่คนเดียวซึ่งโอ้โหมุมเยอะมากเดโต้หมดสิทธิ์เลยครับ โอ้เป็น2ประตูที่เดโต้ ช่วยทีมไม่ได้จริงๆครับ โอ้2นัดที่ลงเล่นยิง3ประตูเลยนะครับมุสตาฟาอาซัสซอย
มีเวลาได้แต่งแล้วแต่งบอลแรกดีด้วยนะครับแต่งเข้าขวาที่ถนัดถนีของเขา โดย <laughs> เลือกมุมได้เลยครับ 2-0
โอ้โหแล้วก็จบตรงนี้เลยครับงานหนักของอเดบโยกาเดโบและลูกทีมแน่นอนครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกสุพรรณบุรีเอฟซี 0ตราดเอฟซี 2
45ที่แรกครับเกมคู่ 20 นาฬิกาของโตโยต้าไทยลีกนะครับสุพรรณบุรีตามหลังตราดอยู่ 0-2 ครับ2ประตูของมุสตาฟาอาซัสซอยนะครับ
ลอดกำแพงหรือไม่ลอดนี่ครับ <laughs> ไปฉลับซะก่อนแล้วหลุดออกหลัง กะจะยิงลอดแต่ว่า กำแพงไม่กระโดดแล้วครับ
มีประตูครับสำหรับฟิลิปเป้โอ้โหยิงอัดเลยนะครับเนี่ย เป็นพรปีชานะครับที่อยู่ตรงนั้น
มองแล้วเชือกมันกับฟิลิเป้ ออกข้างนอก วสันต์ฟิลิเป้พลิกหาครับเป็นซ้ายมันเป็นซ้ายพยายามฝืน <laughs> ไม่เข้ากรอบแล้วครับ
วันนี้โอกาสเยอะมากครับฟิลิปเป้ ไป 29 ปีของเขาครับนี่ครับจังหวะ ได้บอลมาจากกสิเดชก่อนแปะกลับคืนมาที่วสันต์แล้วหมุนตัวมาเข้าซ้ายครับยิงมาที่เสาแรก ตลอดการลงเล่นอาชีพของทางฟริเป้
บอลมาเข้าทางเหลียวทะโลเติมใหม่วสันต์ ปันเดชา คืนช่องนี้ครับมาดูว่าวสันต์ย้อนมาให้กับอภิสรนะฮะแล้วไล่มา1-2ของทางสุพรรณบุรี
เอาจนได้ครับนี่คือประตูที่เจ้าบ้านรอคอยครับ แล้วก็เป็นประตูแรกของอภิสรภูมิชาติด้วยนะครับทำได้สำเร็จเริ่มต้นจากปานเดชาครับทะลุลูกนี้สวยมากแล้วโอ้โห หักคัตแบ็กมานี่4คนรออยู่เลยนะครับ คือกลายว่าฝั่งของตราดเองเนี่ย
เบียดเปลี่ยนไปสุพรรณตามมา 1-2 นะครับ
ไม่ได้ดู
จากผู้เล่นที่เปลี่ยนลงไปใหม่ผู้เล่นหมายเลข27 อดิศรภูมิชาติ
ตัวผู้เล่นของสุพรรณบุรีเลยนะครับ ไปตามลูกบอลกันหมดแล้วก็ ต้องชมอภิสรยิงเบียดเสาแรกเข้าไปสวยมากครับ นี่ครับเทเข้าไปในกรอบกันหมดเลยนะครับกลายว่าใน หน้ากรอบเขตโทษเนี่ยยืนรออยู่แล้วก็เป็นขวาของอภิสร
ยังไม่ได้จบเติมใหม่กสิเดชเอาลงพื้นแล้วไหลมาให้กับอภิสรภูมิชาติปั่นตรงตัวลูกนี้ไม่หนักหน่วงเท่าไหร่
ใจร้อนไปหน่อยนะครับจริงๆเพื่อนรออยู่หน้ากรอบมันหลายคนเลย โมเมนตัมเกมเปลี่ยนเลยครับหลังจากที่ประตูตีเสมอตีไข่แตกของทางสุพรรณบุรีเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ดูว่า
เหลือทะโลปยาวมา ลูกนี้อากินาโดโอ้โหสุวัสดิ์ซูเปอร์เซฟ เอเลียนโดสิครับเอเลียนโดจะซัดลูกนี้แต่อากินาโดนี่คว่ำไปแล้วครับจังหวะที่ ก่อนที่เอเลียนโดจะยิงเนี่ย ต้องดูว่าแต่สุวัสดิ์เองก็เซฟสวยก็ลูกนี้
ใช่ครับ ลูกนี้จะฟาวหรือเปล่าเอเลียนโดบังได้แต่ว่ามีมืออีกแล้วครับ
โอ้โห
เดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นบริเวณ ศอกเลยหรือเปล่านะครับ
ครับ
อากิวนาโดที่ว่าแข็งๆหนาๆนี่ยังคว่ำไปแต่ต้องชมครับสุภวัฒน์ โอ้โหโดน
โอ้ มีชัก
เป็นศอกเลยนะครับถ้ามุมนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเลย
ครับ คือ
มุมนี้ชัดมาก
<laughs> ครับดูว่าผู้ตัดสินจะว่าอย่างไร ตอนนี้ <laughs> จะมีการว่าภาพแล้วอย่างไรบ้างนะครับ เป่าว่าวาดแล้วเอากระเป๋าหลังแดงครับอย่างนี้เลียนโรแดงครับ
อือ ไปกันใหญ่เลยครับ
ครับ
เหลืออีก8นาทีครับ ดาวยิงประจำทีม โดนใบแดงครับ คือเจ้าตัวก็ไม่เถียงเลยนะครับ
เล่นสั้นนะครับมาที่รังสรรค์ ขึ้น พรปรีชา เล่นกับรังสรรค์แล้วครับ ในช่วงท้ายอย่างนี้ไม่ล้ำหน้าเอาได้ช่องลุยของ พรปรีชาให้มาอาซอยเล่นครับสุพจน์แล้วรังสรรค์ได้ซ้ายกดไม่ลงครับไม่ถนัดนัก
อาจารย์บรรยงขยับสถาพรไปเล่นเซนเตอร์เนี่ยวิทยาเองก็ในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ
บอลขึ้นมาได้เอาดูว่าอาซอยสับแล้วเปิดมาหาริคาโดซานโตสฉลับแล้ว มันข้ามคานครับว่า ทั้งที่เดโต้เนี่ย
ในช่วงปลาย
หลงทางไปแล้วนะครับเก็บได้ด้วยอาซอยเพื่อที่จะปิดเกมนี้ของตราดเห็นแล้ว มาสองนะครับอาซอยเลือกมาที่ พรปรีชาจารุในติดเซฟแล้วอาซอยซ้ำไม่ทันครับ เป็นเตะมุมของไม่ได้เตะมุมนะครับเป็นบอลไปโดนอาซอยออกมาสุพจน์อากิโนโดเคลียร์มาได้แล้วให้รังสรรค์ พรปรีชา แล้วก็จบเกมเป็นว่าตราดทำได้ครับ
โอ้โหสุดมันครับเกมนี้กลายเป็นสุพรรณบุรีที่แพ้ตราดไป 1-2 นะครับ2 ประตูของ
สรายุทธจากใจดีเลฟรีผู้ตัดสินในสนามเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขัน
ทางด้านของมุสตาฟาซัสซอยครับ นาทีที่2และช่วงทดเวลาในครึ่งแรกก่อนที่สุพรรณบุรีได้ประตูตีไข่แตกนาที
3 แต้มวันนี้ออกจากสนามสุพรรณบุรีโดย
72 จาก
ตราด FC
อภิสรภูมิชาตินะครับ
นะครับ